คืนกล้องมา แล้วจะไม่มีใครวุ่นวายกับน้องอีกโอเคไหม
จอยไม่ได้เอากล้องไปแล้วจอยจะเอาอะไรไปคืนพี่อ่ะ
เอาเงี้ยเชื่อพี่ไม่ว่าจะขายไปหรืออะไรไม่ขายหรอกคืนมา คืนพี่โลกสงบสุขเลย ผีเสื้อบินเต็มเลย
จบเลย
ฮะ
นะคะ
ก็จะเหมือนเป็น มือขวาของคุณอัลเบิร์ตคอยไล่ชิงกล้องของเราคืนมาเราเป็นลูกน้องเขาใช่ไหมแล้วเหมือนเจ้านายสั่งอะไรมาเงี้ยเราก็ต้องทำให้ได้ซึ่งแล้วแต่ว่าเขาจะสั่งอะไรหรือว่าแล้วแต่เขาจะมอบหมายอะไรให้เราทำโชกุนก็ทำเต็มที่อยู่แล้วเป็นคนที่ค่อนข้าง ดุ แล้วก็ค่อนข้างที่จะจริงจังแล้วก็เข้มงวดกับงานหน้าที่ตรงที่ได้รับมอบหมายตรงนั้นมากๆไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่มันจะมี part หนึ่งในเรื่องที่ตัวละครโชกุนได้ทำอะไรบางอย่างที่ หลายๆคนไม่คาดฝันละกันอย่างนี้ดีกว่าก็หวังว่าน่าจะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นสำหรับทุกคนจุดที่เหมือนก็คือเป็นคนที่จริงจังเหมือนกันแล้วก็เป็นคนที่เวลา ทำงานก็คือจะทำเต็มที่ไม่ว่าจะทำในตำแหน่งไหนก็แล้วแต่ทำเต็มที่ ความต่างก็คือจริงๆความต่างของตัวโชกุนกับตัวผมมีเยอะอยู่โดยเฉพาะแบบว่าการแต่งตัวด้วยของโชกุนคือวอดก้าไม่แต่งอย่างนี้แน่นอนฝากละครเรื่องกล้าทะเลด้วยนะครับผมจะฉายที่ ThaiPBS เร็วๆนี้เมื่อไหร่รอติดตามกันดูครับ